เรื่องโอนเงินนี่
เราแยกเอาเหลืองนะ
เช็คเช็คให้แน่นอน
ฝั่งร้านนะ
ไม่ต้องรีบโอน
แม่เนี่ยเราถ่ายคลิปหน่อยนะคะ
อืม
เป็นไงพี่มะลิแซ่บป่ะจ๊ะ
อืม อร่อย
เห็นไหมมีผัก มีผัก ผักเยอะเลยนะคะ
ไม่บอกอะไรเนี่ย
นี่แหละอันเนี้ยก็ชอบ
อ๋อ
อันนี้ก็เดี๋ยวพี่เป็นนี่ก็เดี๋ยวพักอะไรนี่
ไม่เห็นไรวัน
ผักชีลม
ลม
เออผักชีลม แล้วแม่สั่งให้พี่หญิงให้ยายพาแล้วใช่ไหม
สั่งแล้ว
จัดการดิ
เดี๋ยวของเพื่อนหนูหนูจ่ายเองนะ
นุยโร
อืม
นุยโรจัก
เดี๋ยวแยกกัน
อืม
วันนึงมันเป็นร่อนมันจะปะ
เขาแยกถุงอยู่แล้วมั้ง
นี่ของเจ้าหน้าที่ที่ดิน
อืมเยอะขนาดนี้กินกันทั้งโรง
ถ้ามีแดด
อันนี้ของพี่มะลิ
อุ้ยตาย
อย่าพูดอย่างนั้นเลยหนูอัดคลิปอยู่ อันนี้คือเป็นของพี่มะลิ
กินกันทั้งสำนักงานอะ
คุณนิทานได้ไหมเผ็ดไหมคะ
ทำได้ไม่เผ็ด น้ำยามันไม่ค่อยเผ็ดอยู่แล้ว
แม่ค้าเผ็ดกว่าน้ำยา
ใช่ใช่ใช่ลูกค้ายิ่งกว่า
อ๋อไม่กิน
หมูกินหมูปิ้งแล้วอ่ะ
อืมนี่ไม่ได้เห็นนั่นนะ
น้ำเปล่าแช่เย็น
นี่เขาบอกว่ายาความดัน
เราผักดองหมดเหรอ
ยาอะไรเนี่ย อย่าไปกิน
หามาดิ
สามเขียวหวานเลย
ให้งดอาหารเอา
แยกถุงละสองอ่ะ
ความดันเหรอคะ
อันนี้เดี๋ยวออสจ่ายเองเพราะเอาไปให้เพื่อนออสที่นู่น
ความดันนั้นไม่ต้อง ความดันน่ะไม่กินอะไรที่สุด
ไขมันล่ะคะ
ไขมันนี่ก็ไม่กิน นี่ก็ไขมันเยอะ
ถ้าลดได้อะดี มันลดไม่ได้อะ
เขาจำกัดอาหารไง
ส่วนมากไขมันเนี่ยนะเขาให้กินกลางคืนนะพี่โบ
โทษไหมก็จี
นี่เอาไปให้เจ้าหน้าที่ที่ที่ดินที่เคยมากินถึงนี่ไงพี่เพน
อ๋อ
เออเอาไปให้เขา
ไม่เจอนานแล้ว มาไปมาบอกมาตามไม่ค่ายังขายอยู่
ใช่
ก็ไม่มาเลยเหรอร้านนี้
เออ
เฮ้ยไม่มาไม่กล้าอยู่
เออ อยู่ดี
ตารอ
ช่างกล้าบอกว่าแม่ค้ายังอยู่อีกนะ
เออใช่ไม่ค้ายังอยู่บอกว่า
เออ
ยังไม่ไปไหนเลย
อืม
พี่เพนจำเขาแม่นนะ
จำได้บอกมาจากองค์พระ
เออ
ต้องกินกับพริกอันเนี้ยพี่มะลิอร่อยนะพริกขั่ว
อ่ะพี่โบไม่เอาเหรอ
หนูกินหมูปิ้งแล้วไงสิบไม้
คุณหน่อยค่ะมาเอาขนมจีนให้แล้วนะพี่หน่อย
กับข้าวจี
นี่
กับข้าวจี
อย่าสั่งอะไรกินเที่ยง ไม่ค่ะ เดี๋ยวไปถึงแล้วหนูโทรเลยค่ะ หนูกำลังจะออก แม่ค้าขนมจีนเขาบอกว่าให้พี่หน่อยมาหาเขาหน่อยเขาบอกเขาคิดถึงเขาบอกยังอยู่นะเขายังจำได้เขาบอก เนี่ยเอาพี่เพนบอกเขาดิ
มา
อ่ะบอกเขาดิ
มาเที่ยวหน่อยสิคิดถึง
อืม
จริงเหรอ
มันจะจำได้แต่ว่า
เอาคนมันเยอะบางทีก็
เหรอ
พูดไปเรื่อยไปเปื่อยไม่ใจคิด
ตาย ไปวันเสาร์แล้วนี่วันอังคารได้กินอีกแล้วอ่ะคิดถึงเลยอยากใช่ไหมโอเค
ไม่ใจคิด ก็มาวันเริ่มจะไม่ได้วันนี้วันกาด
โอเคจ้าโหเขาจัดผักไปให้อย่างอลังการเลยค่ะสวัสดีค่ะ
เออ
บางทีลูกค้าเยอะเราก็มั่วใจไง
เขาบอกเขา
แตบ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 
เออทำไมเขาเพิ่งมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
เออจำไม่ใจได้
สงสัยเขารีบสั่งไงแต่เขาจำได้แค่ว่ามาจากองครักษ์
พูดไปแบบนั้นนะพูดไปเรื่อย
จริง ๆ มื้อ มื้อเที่ยงอะอยากกินอะไรรู้ไหมก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่อร่อยอ่ะ
อ่ะแลกกันแลกกัน
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่บ้านนาที่เขาบอกว่าอร่อยอ่ะ
กินไอ้เนี่ย ยังไม่ไปถึงไหนกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเหรอ
เคยไปกินหรือยัง
ไม่เคยเคยไปนานแล้วอ่ะ
มาเดี๋ยวหนูไปกินขนมจีน
แต่จำไม่ได้เดี๋ยวต้องให้พี่โบ search ดู
เจอไว้ไม่กินขนมจีนบ่อยไปกินก๋วยจั๊บโบราณนครนายก
อร่อยมาก บะหมี่เหลืองอะไร
อืม ไปเราจะกิน
มีแต่เมนูกินไหนวะกินที่อาตุ้งเนาะ
สี่ห้าจาน
อาตุ้ง
ผมก็ทุ่ง
ก็กลายเป็นตุ้ง
เดี๋ยวไปลากเกี๊ยวหวานหนี
สั่งพิเศษก็ไม่ได้นะ
บอกพี่โบไม่ได้จะทำ
คุณนิดอิ่มแล้วเหรอคะ
ไม่ไปกินของจานไม่ได้ด้วยเดี๋ยวมื้อเที่ยงจะไปกิน
เมื่อเช้ากินก๋วยเตี๋ยว รองท้อง
อืม
ก๋วยเตี๋ยวแซว
คุณแม่เติมเหรอ
มื้อเที่ยงเดี๋ยวจะไปกินไอ้นี่เลยก๋วยเตี๋ยวเป็ด
กินไม่เป็นไม่เป็นเป็ดกินเป็ดไม่เป็นไม่เคยกินเป็ดเลย
อุ้ยก๋วยเตี๋ยวเป็ดองครักษ์อร่อยมาก
บางคนเขาไม่กินเป็ด
ฮะ
เพราะว่ากินด้วยกันทะเลาะกันนะ
บางคน ไม่เขาบอกว่ากินแต่บางคนเขาไม่กินเขาบอกว่าเหม็นเหม็นสาบ
คุณนิดกินไหม เออหนูชอบ พี่โบจำได้ไหมไปทางไหน
จำไม่ได้
ลอง search มา
แต่รู้ว่าในตลาดองครักษ์นั่นแหละก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ้าเก่าบ้านนา
ต้องท่านท่านขนงอะอร่อย
บ้านนาไม่ใช่องครักษ์
มันไม่คาว
ดีมาคนเป็นกา.